สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ จะมาแนะนำวิธีการทำไตเติลง่ายๆด้วยโปรแกรม Camtasia นะครับ เหมือนอย่างที่ท่านเห็นในต้นคลิปนี้นะครับ หลังจากที่ท่านเปิด โปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาครั้งแรกแล้วนะครับ ก็ ให้ทุกท่านมาที่ annotation ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเลือกเอาตัวอักษรมาก่อนนะครับ แล้วก็เลือก ตัวนี้นะครับ ลากมาที่หน้าจอตรงนี้นะครับ ตรง Preview เรามาตรง Preview ตรงกลางนี้เลยนะครับ ข้อความที่จะใช้นะครับ ผมใช้ข้อความที่มีชื่อว่า Welcome ตรงนี้นะครับ ซึ่งท่านสามารถที่จะ ดับเบิลคลิกตรงนี้แล้วก็พิมพ์ตัวอักษรเข้าไปได้เลยนะครับ แต่ว่าเครื่องของผมมีปัญหาในการพิมพ์ ผมก็จะใช้วิธีการคัดลอกมาทีละตัวนะครับ ก็ W มาก่อนนะครับ ถ้าหากว่าเครื่องท่านไม่มีปัญหาก็พิมพ์ลงไปได้เลย ได้ W นะครับ ตอนนี้ขนาดของฟอนต์ก็คือ 96 นะครับ ตัวนี้ ผมอยากได้ขนาดฟอนต์สัก 200 นะครับ แล้วก็จัดการพิมพ์ลงไปในช่องนี้ได้เลยนะครับเลข 200 แล้วก็กด Enter ข้อความตัวอักษรก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ขนาด 200 ก็ขยับมาซ้ายนิดนึง หลังจากนั้นนะครับก็มาใส่ ตัวนี้นะครับ ใส่ตัวนี้นะครับ มาคลิกตรงที่ behavior ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาเลือก ฟังก์ชัน ของตัวอักษรที่เป็นตัวจัม ตัวนี้นะครับ jump and fall ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกมาใส่ จับลากนะครับมาใส่ เราก็จะได้ตัวอักษรที่เป็น หล่นลงมาแบบนี้นะครับ ก็จะได้ตัวอักษรที่หล่นลงมาแบบนี้ หลังจากได้ตัวแรกแล้วนะครับ เราก็ ทำตัวที่2ตัวที่2นั้นผมจะใช้วิธีการคัดลอกตัวนี้ ขึ้นมาก่อนนะครับตรงแท็ก1นะครับทำการกดปุ่ม Ctrl C แล้วก็กดปุ่ม Ctrl V เพื่อคัดลอก แล้วก็ ตอนนี้มัน action อยู่ที่ แท็ก2นะครับ แล้วก็จับลากมา เรียงเป็นตัวที่2นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็ขยับให้มันได้ที่นะครับ ตัวที่2ผมจะ ใส่ตัว E ลงไป ท่านสามารถที่จะพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับแต่ในเครื่องผมผมใช้วิธีการคัดลอกมาเพราะว่าเครื่องผมมีปัญหาในการพิมพ์นะครับ แล้วก็ขยับให้มันได้ที่ว่าเราจะเอา ชิดกันขนาดไหนเราสามารถขยับซ้ายขวาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็เลือกเอาว่าเราจะเอาข้อความตัวอักษรให้มันชิดหรือห่างกันขนาดไหน ตัว E ได้แล้วนะครับต่อไป ลองดูนะครับ ตัวแรกหล่นตัว2หล่นนะครับ แล้วก็มันจะห่างกันอยู่ประมาณ ดูนะครับดูมันห่างกันเท่าไหร่ จากตัวแรกชิดเลยนะครับ จะใช้ห่างกันประมาณ นี้ ลองดูครับตัวแรกตัว2ชิดกันเกินไป ประมาณนี้นะครับ ตัวที่2นี้ ตัวแรกหล่นตัวที่2หล่นนะครับ แล้วตัวที่3ก็จะประมาณ ผมจะกะเอานะครับว่าความห่างประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่เราทำคัดลอกไว้นะครับเรากด Ctrl C ไว้ตั้งแต่ขั้นแรกตอนนี้เรากด Ctrl V วางได้เลยมันก็จะเพิ่มมาที่แท็ก3แล้วก็จับ ตัวที่แท็ก3มานะครับ เป็นตัวที่3ตอนนี้ก็จับ ปรับความห่างนะครับ แล้วก็แท็ก3นี้ผมก็จะใส่ตัว L เข้าไปนะครับ ก็ท่านสามารถพิมพ์ใส่ได้เลยนะครับ ตัว L เข้าไป ลอง ตอนนี้ตัว L มันรู้สึกว่ามันจะห่างก็จับให้มันชิดขึ้นมานิดนึง นะครับ ตัว E ตัว L หลังจากนั้นก็ได้ตัว L แล้วนะครับต่อไปแท็ก 4 แล้วก็กด Ctrl V นะครับมันก็จะมาวางที่แท็ก 4 นะครับแล้วเราก็ มันวางทับกันอยู่กับไอ้แท็ก 1 อยู่นะครับเราก็จับลากมา ทางขวามือนะครับเพื่อให้มัน มาอยู่ทางขวามือเป็นตัวอักษรตัวต่อไป นะครับ ก็ตัวที่แท็ก C นี้มันก็จะเป็นตัว C นะครับ ก็ ท่านสามารถที่จะพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ ตัว C ตอนนี้มันห่างแล้วก็จับชิดเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็น แท็กที่ 5 นะครับแท็กที่ 5 ก็กด Ctrl V นะครับมันก็จะวางไว้แท็กที่ 5 ก็คือตอนนี้มันทับกันอยู่กับแท็กที่ 1 แล้วก็จับมาลากมาขวามือนะครับ เพื่อให้มาอยู่แท็กที่ 5 มันก็คือตัวที่เราคัดลอกไว้ข้างแรกคือตัว W นะครับ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนนะครับ เป็นตัว O นะครับท่านสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับแต่ผมจะใช้วิธีการคัดลอกมา เป็นตัว O นะครับ ตัว O ได้แล้ว ต่อไปก็จะเป็น ตัว แท็กที่ 6 นะครับคือตัวอักษรตัวต่อไป กด Ctrl V มันก็จะวางนะครับแล้วก็จับลากมา ทางด้านขวามือ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จับมาอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว M ใส่ตัว M เข้าไปนะครับ ใส่ตัว M เข้าไปพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ ท่านสามารถที่จะพิมพ์เข้าไปได้เลยแต่เครื่องผมนั้น ผมจะใช้วิธีการคัดลอกแล้วมาวางนะครับก็จะได้ตัว M แล้วตอนนี้ แต่ละตัวนั้นมัน จะตกขอบนะครับมันจะตกขอบ จับมาทางด้าน ตอนนี้นะครับจะจับ มาให้มันอยู่ทางด้าน ซ้ายนิดนึงนะครับเพื่อ ไม่ให้มันตกขอบ นะครับ เมื่อเพื่อไม่ให้มันตกขอบเพราะว่าเราเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ มันยังไม่มา อีกตัวหนึ่งเรายังไม่ได้ใส่แต่ว่าทางขวามือนั้น มันจะหมดพื้นที่แล้ว แล้วก็ทำการ จับ ขยับ ให้มีพื้นที่ ใช้งานอีกนิดหนึ่งนะครับ ตัว M ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้าย กด Ctrl V วางไว้แท็กที่ 7 เป็นตัวอักษรตัวที่ 7 ก็คือตัว E ตัวสุดท้ายนะครับ ท่านสามารถ พิมพ์เข้าไปได้เลยแต่ผมจะใช้วิธีการคัดลอกนะครับ หลังจากที่เรา Ctrl V แล้วนะครับมันก็จะซ้อนทับอยู่กับแท็กที่ 1 เราต้องทำการ จับลากมา ให้มัน มาอยู่ นะครับให้มันมาอยู่ในลำดับ ประมาณนี้นะครับให้มันมาอยู่ในที่ ตัวอักษรที่มันเรียงลำดับกันประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราได้ตัวอักษรแล้วนะครับคำว่า welcome นะครับตัวไหนที่มัน ชิดกันจนเกินไปนะครับเราก็อาจจะ ปรับ จะเห็นว่าตัวนี้มันชิดกันเกินไป ปรับมาทางขวามือนะครับกดปุ่มลูกศรได้เลยนะครับก็จะมาหยุดขวามือนิดนึงตัว E นะครับ ได้แล้วนะครับคำว่า welcome ครบ เมื่อได้คำว่า welcome ครบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นจังหวะที่มัน ตัวอักษรครบอยู่ประมาณช่วง ตัว e สุดท้าย เมื่อมันครบแล้วผมก็จะ ให้ตัว ที่ เป็นตัว W ตัวแรกนะครับให้มันโหลดลงไป แล้วก็ปรับความยาวของเส้นนี้นะครับ ตัวอื่นๆนะครับเราจะให้มันโหลดลงไปในลักษณะที่ ไล่เวลากันไปนะครับแล้วก็ปรับ ความยาวของ แต่ละตัวนะครับ ของไทม์ไลน์ของแต่ละตัวนี้ให้มัน สั้นลงเรียงลำดับกันไปนะครับ เรียงลำดับกันไปแบบนี้นะครับ เอาเมาส์จับลาก เพื่อย่อไทม์ไลน์ของตัวอักษรแต่ละตัวให้มันย่อลงแบบนี้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ขยับตัวนี้ ขยายไทม์ไลน์ขึ้นมาให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึง นะครับ ลองเล่นดูนะครับ welcome ก็จะหล่นลงมา เสร็จแล้วก็จะหล่นลงไปข้างล่างนะครับ ประมาณนี้ หลังจากที่เราได้ตัวอักษรครบแล้วนะครับเราสามารถที่จะ เปลี่ยน สีของตัวอักษรนี้ได้นะครับอย่างเช่น W ตัวแรกนะครับมันเป็นสีขาวอยู่เรามาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ เปลี่ยนตรงนี้ได้เลย ผมจะใช้เป็นตัวสีผมก็ใส่มั่วๆไปก่อนนะครับ ตัว E เช่นกันนะครับตอนนี้มันเป็นสีขาวอยู่เช่นกัน ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวครับตอนนี้ผมกดผิดนะครับ กดผิดแล้วเราจะกดย้อนถ้าว่าเราผิดเรากดย้อนด้วยการกด Ctrl Z นะครับเพื่อย้อนไม่ให้มัน สิ่งที่ทำผิดให้มันย้อนกลับคืนไปนะครับกด Ctrl Z ตอนนี้จะเปลี่ยนตัว E จากสีขาวนะครับให้มันเป็นสี ตอนนี้สีขาวอยู่จะเปลี่ยนสีขาวให้เป็นสี เหลืองนะครับ เอาสีอื่นที่ไม่ใช่สีเหลือง เพราะใกล้เคียงกันกับสี W นะครับเอาเป็นสี น้ำเงินนะครับ ต่อไปตัว L นะครับ เปลี่ยนตัว L ให้เป็นสีแดงนะครับ เปลี่ยนตัว C เราไม่ต้องมาคลิกตรง Action ให้เป็นตัวอักษรที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัว C ให้เป็นสี ตามที่เราต้องการครับ สีอะไรก็ได้ เปลี่ยนตัว O นะครับ ให้เป็นสี ตามที่เราต้องการนะครับ เปลี่ยนตัว M นะครับ ให้เป็นสี ตามที่ต้องการนะครับ สุดท้ายตัว E ตัวสุดท้ายนะครับ ก็เปลี่ยนให้เป็นสี อะไรก็ได้ที่เราต้องการนะครับ เอาสีเหลืองนะครับ ตอนนี้ก็จะได้ ลองเล่นดูนะครับ ก็จะได้อักษร Welcome หล่นลงมาแล้วก็หล่นลงไปข้างล่างเมื่อครบตัวอักษรนะครับ หลังจากนั้นเราต้องการจะใส่เสียงนะครับ ให้มันมีเสียง ตัวอักษรหล่นนะครับ ก็ให้มาคลิกตรงที่แท็บคำว่า Media ตรงนี้นะครับ มุมนี้นะครับ แล้วมาคลิกเครื่องหมายบวกนะครับ หรือจะคลิกตรงว่า Import Media ก็ได้นะครับ หรือคลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้ก็ได้ครับ มาที่ Import Media แล้วก็ไปเลือกเอาเสียงนะครับที่เราต้องการ ตอนนี้ผมเลือกเสียงไว้อยู่2เสียงสำหรับเสียงที่เข้ามา แล้วก็เสียงที่ออกไปนะครับ สองเสียง 002 นี่จะเป็นเสียงเข้า แล้วก็ 029 นี่จะเป็นเสียงออกนะครับ ที่ผมเตรียมไว้ ผมก็จะเลือกเสียงมา อันแรกนะครับ อันแรกนี้ผมก็จะเลือกมาวาง ตรงนี้เลยนะครับ ลองดู เห็นไหมครับ ก็จะมีเสียงดัง แล้วก็ลากลงมาเหมือนเดิมนะครับ ผมจะเลือกลากมาวางตรงหน้าแต่ละอันเลยนะครับวางตรงหน้าแต่ละอันเลย เดี๋ยวนะครับมัน ลากไม่ลงมาลงละ บางทีมันก็อาจจะไม่ตรงเป๊ะ 100% นะครับ แต่ว่าเราก็ ตอนนี้มีปัญหาเอาใหม่ ลากมาวางเลยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ลองเล่นดูนะครับ ที่จริงมันลงเร็วไปนะครับผมจะปรับใหม่ โดยการ ปรับตัวนี้ให้มัน ถอยหลังมานิดนึงนะครับ เพื่อให้มันไม่ให้มัน เร็วแล้วก็เสียงก็จะแล นะครับ จะปรับ เราสามารถปรับได้ตามที่เราต้องการนะครับว่า ความ เร็วของ การหล่นของตัวอักษรว่ามันจะอยู่ระยะห่างกันประมาณไหน นะครับแล้วก็เราก็ใส่เสียงเข้าไป มันก็จะได้ตามที่เรา ต้องการนะครับ ผมก็ขยับนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า เพื่อให้มัน แลดู ประมาณนี้นะครับก็อาจจะยังไม่ตรงเท่าไหร่ ลองใหม่ดูอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อไม่ตรง เราก็ขยับใหม่ได้ ลอง จะลองวางไว้ต้นคลิปเลย ไม่ใช่ต้นคลิปนะวางไว้ต้นของ แต่ละไทม์ไลน์ของตัวอักษร นะครับ ประมาณนี้นะครับ จะได้ประมาณนี้ ลองปรับดูนะครับลองปรับดู ตอนนี้ผมวางไว้ ค่อนข้างจะ มัน อาจจะไม่ตรงกันเท่าไหร่นะครับ เราลองปรับดูนะครับที่จริงมันต้องประมาณนี้ แต่ตอนนี้มัน จะห่างกันประมาณนี้นะครับ จะโอเคกว่า ลองปรับ เดี๋ยวจะปรับใหม่นะครับปรับให้มัน ความ นะครับ ความ ห่างของการหล่น แล้วก็เสียงที่ได้นะครับ ลองดู นะครับลองเล่นดู ใหม่ทีหนึ่งนะครับ ลองอีกทีหนึ่ง ที่จริงแล้วนะครับมันต้อง อยู่ประมาณนี้นะครับอันแรก ลองอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ตรง 100% นะครับแต่ก็ ท่านลองไปปรับระยะห่างตัวนี้ดูนะครับการหล่นการแทรกเสียงนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเดี๋ยวปรับข้างหลังใหม่นะครับเพราะว่าเราปรับใหม่เมื่อกี้มันก็จะมีการคลาดเคลื่อน เสียงออกนะครับเสียงที่ เวลาที่ มัน หล่นลงมันก็จะมีเสียงหล่นออกไป อันนี้ผมก็ทำคร่าวๆนะครับ ที่จริงเราสามารถปรับได้ตามที่ต้องการ ก็จะประมาณนี้ดูก่อน ประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้อาจจะไม่ตรงเป๊ะ 100% แต่ก็พอได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับได้แล้ว ได้แล้วตอนนี้มันก็จะ ใช้พื้นที่แท็กอยู่8แท็กนะครับ ผมจะลดตัวนี้ลงเพื่อให้จอมัน กว้างขึ้นนิดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้แท็กแล้วก็ใช้วิธีการเลื่อน ขึ้นเลื่อนลงเอานะครับ ประมาณนี้ นะครับลองเล่นดูอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับก็พอเล่นได้นะครับหลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการไฟล์ออกไปใช้นะครับ โดยที่มาตรงที่คำว่าแชร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า local file เราจะเซฟเข้าไปในเครื่องนะครับ แล้วก็มาเลือก ขนาดของเลือกรูปแบบของไฟล์นะครับผมก็จะเป็น MP4 แล้วก็มีขนาดที่เป็นความละเอียดที่ 1080 นะครับ เป็น MP4 อย่างเดียว เสร็จแล้วก็คลิก next ไปนะครับตั้งชื่ออันนี้ผมจะตั้งชื่อเป็น001นะครับ ไปเก็บไว้ที่ไหนเก็บไว้ที่ desktop เลยนะครับจะเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า001 อยู่ แล้วก็คลิก finish ได้เลย โปรแกรมก็จะทำงาน เมื่อโปรแกรมทำงานเสร็จใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับเพราะว่ามัน ไฟล์สั้นๆ หลังจากโปรแกรมทำงานเสร็จมันก็จะขึ้น preview ให้เราดูนะครับลองเล่นใหม่ทีหนึ่ง ครับ เท่านี้นะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับในการทำไตเติลง่ายๆในรูปแบบของใช้ตัวอักษรนะครับเป็นตัวนำไตเติลนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับก็ลองหาโปรแกรมมา เล่นดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ